สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการสวทเพื่อชุมชนค่ะ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสกลนคร FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ วันนี้เจอกับบีจิราพรนะคะ เป็นผู้ดำเนินรายการ ซึ่งในวันนี้ค่ะเป็นรายการพิเศษ ภายใต้โครงการประชาสัมพันธ์เชิงรุกซอฟต์พาวเวอร์ด้านดนตรีนะคะ วันนี้ค่ะดิฉันจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านเดินทางมาสู่จังหวัดสกลนคร เมืองแห่งศรัทธาค่ะ เมืองแห่งศิลปะวัฒนธรรม และก็เมืองแห่งความหลากหลายทางชาติพันธุ์นะคะ ท่ามกลางวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของผู้คนค่ะ แต่ก็ยังมีเสียงดนตรีพื้นบ้านที่ไม่เคยเลือนหายไป นั่นก็คือปี่ภูไทยค่ะ เสียงดนตรีของกลุ่มชาติพันธุ์ภูไทยนะคะ ที่หยั่งรากลึกอยู่ในพื้นแผ่นดินสกลนคร และกำลังจะก้าวสู่การเป็นพลังซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ ที่สื่อสารอัตลักษณ์ท้องถิ่นสู่วงสังคมกว้างนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องปี่ภูไทย เรามาฟังกันก่อนค่ะว่า เสียงจากปี่ภูไทยเป็นยังไง เราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญ2ท่านค่ะ ที่จะมาร่วมถ่ายทอดเรื่องราวของปี่ภูไทสกลนคร จากทั้งมุมมองของครูภูมิปัญญา และก็คนรุ่นใหม่ค่ะ ท่านแรกค่ะคืออาจารย์สุรศักดิ์ดอนชัย หรือที่หลายคนจะรู้จักกันในนาม อาจารย์หนุ่มน้ำยามค่ะ เป็นครูดนตรีพื้นบ้านนะคะ ผู้ที่สืบสาน และก็ถ่ายทอดปี่ภูไทยมาอย่างยาวนานและอีกท่านหนึ่งก็คือนายเอกพันธ์บานวงศาค่ะ หรือว่าน้องต่อ เป็นนักดนตรีภูไทยรุ่นใหม่นะคะ ตัวแทนเยาวชนผู้สืบทอดเสียงปี่ภูไทยของสกลนครค่ะ และก่อนที่เราจะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของทั้งสองท่านนะคะ เรามาทำความรู้จักปี่ภูไทยกันก่อนดีกว่าค่ะ ปี่ภูไทยหรือปี่ลูกแคนหรือปี่ผู้ไทยนะคะเป็นเครื่องดนตรีของชาติพันธุ์ภูไทยหรือว่าผู้ไทย จังหวัดกาฬสินธุ์ สกลนคร นครพนม อุดรธานี มุกดาหาร ก็คืออยู่ในภาคอีสานของประเทศไทยค่ะ แล้วก็ในแขวงสุวรรณเขตนะคะ แขวงเชียง ขวาง แล้วก็แขวงคำม่วนในประเทศลาวค่ะ ก็ทำจากไม้ไผ่หรือไม้กู่แคนนะคะ หรือไผ่ลูกแคนค่ะ แต่ก็เริ่มมีจำนวนน้อยลงนะคะ เนื่องจากไม้ไผ่เริ่มหายากแล้ว ปี่ภูไทค่ะก็มีลักษณะคล้ายปี่จุมของภาคเหนือ ก็คือมีลิ้นที่ทำจากโลหะจำพวกทอง ทองแดง เงิน แล้วก็มีเสียงวิธีการเป่าที่คล้ายกันด้วยนะคะ ซึ่งปี่ภูไทค่ะจะเสียงแหลมกังวาน ใช้บรรเลงกับเครื่องดนตรีชนิดอื่นๆ ได้แก่ เช่นพวก แคน พิณ ซอ บั้ง แล้วก็กระจับปี่นะคะ นิยมจะใช้บรรเลงประกอบพิธีเลี้ยงผีปู่ตา พิธีหมอเหยา หมอลำผู้ไทยหรือรำผู้ไทยนะคะ แล้วก็การฟ้อนผู้ไทยค่ะ ซึ่งปราชญ์ชาวบ้านผู้เชี่ยวชาญในการเป่าปี่ภูไทยนะคะ อยู่ที่บ้านกุดว่า ตำบลกุดว่า อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ก็คือเมฆศรีกำพลค่ะ เป็นศิลปินมรดกอีสาน สาขาปี่ภูไทยนะคะ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ นอกจากนี้ก็ยังได้มีการประยุกต์เล่นกับวงดนตรีพื้นบ้านอีสานค่ะ อย่างเช่นวงโปงลาง ซึ่งก็ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย ซึ่งลายเพลงที่นิยมเล่นก็คือลายภูไทยใหญ่ และก็ลายภูไทยน้อยนะคะ สำหรับวิธีการทำปี่ภูไทค่ะ วิธีการทำปี่ภูไทมี 4 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือ ตัดไม้ไผ่ลูกแคนค่ะ ให้มีความยาวเท่ากับ 1 ปล้อง แล้วก็เจาะรูสี่เหลี่ยมผืนผ้าไว้สอดลิ้นนะคะ แล้วก็ 2 ค่ะ สอดลิ้นปี่ก็คือลิ้นปี่ตามขนาดของปี่ค่ะ เข้าไปในรูสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เราเจาะไว้เนี่ย แล้วก็นำเปลือกหอยทะเลฝนกับหินผสมน้ำมาทาที่ลิ้นนะคะ 3 ค่ะ เจาะรูชนิดพิเศษให้ห่างจากลิ้น 8-10 เซนติเมตร เรียกว่ารูเยื่อค่ะ ซึ่งก็ทำมาจากขี้สูตรหรือว่าชันโรงนะคะ แล้วก็เยื่อพลาสติกหรือว่าเยื่อไผ่ค่ะ ซึ่งก็มีหน้าที่ตกแต่งเสียงให้เกิดความไพเราะพริ้วไหวค่ะ ในส่วนขั้นตอนที่ 4 ค่ะ ก็มีการเจาะรูนะคะ ก็คือนับห่างจากรูเยื่อเนี่ย 3-5 เซนติเมตรค่ะ เจาะ 5-6 รูก็คือตามคีย์ของปี่ค่ะ ปี่ใหญ่เจาะ 6 รู ปี่เล็กเจาะ 5 รูนะคะ ซึ่งในส่วนของปี่ภูไทนะคะ ไม่ได้เป็นแค่เพียงแค่เครื่องดนตรีพื้นบ้านนะคะ หากแต่เป็นตัวแทนของความทรงจำค่ะ ประเพณีแล้วก็จิตวิญญาณของชุมชนนะคะ วันนี้นะคะ เสียงปี่จากสกลนครกำลังก้าวสู่การเป็นพลังซอฟต์พาวเวอร์ทางดนตรี ที่พร้อมถ่ายทอดอัตลักษณ์ท้องถิ่นสู่สังคมวงกว้างค่ะ และจังหวัดสกลนครนะคะ ก็เป็นหนึ่งในพื้นที่สำคัญเลยค่ะ ที่ชาวภูไทยเนี่ยตั้งถิ่นฐานมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะในอำเภอกุสุมาลย์ โพนนาแก้ว พรรณานิคม แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงค่ะ ซึ่งชาวภูไทนะคะก็ได้นำภาษาความเชื่อและก็ดนตรีประจำชาติพันธุ์เนี่ยติดตัวมาด้วย ปี่ภูไทเนี่ยจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องดนตรีค่ะ แต่เป็นสัญลักษณ์ของการดำรงอยู่แล้วก็เป็นเสียงที่ประกาศตัวตนของชุมชนภูไทในผืนแผ่นดินสกลนคร เสียงปี่ที่ดังขึ้นในงานบุญประเพณีเนี่ย เป็นทั้งการสื่อสารกับผู้คนค่ะ แล้วก็เป็นการเชื่อมโยงกับบรรพชนด้วยนะคะ ซึ่งในสกลนครเนี่ยเสียงปี่ภูไทมักจะดังขึ้นในงานบุญสำคัญของชุมชนค่ะ อย่างเช่น งานบุญเดือนต่างๆ พิธีสู่ขวัญ งานประเพณีภูไท แล้วก็งานแสดงวัฒนธรรมของจังหวัดนะคะ ซึ่งเสียงปี่เนี่ย ก็ทำหน้าที่เป็นทั้งผู้นำจังหวะ ผู้เรียกศรัทธา และทุกครั้งที่เสียงปี่เริ่มต้นนะคะ ผู้คนก็จะรวมตัวกันอย่างพร้อมเพรียงค่ะ เป็นภาพที่สะท้อนความสามัคคีของชุมชน แล้วก็เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ระหว่างรุ่นสู่รุ่นด้วยนะคะ ในส่วนของปี่ภูไทค่ะ คือ เป็น หลายๆ คนเฒ่าคนแก่เนี่ยก็จะบอกว่าปี่ภูไทเนี่ยคือของบ้านเฮา ถ้าเฮาไม่รักษาไว้นะคะ ลูกหลานสิบ่ได้ยินเสียงนี้อีก ในหลายชุมชนของสกลนครค่ะ ก็ยังมีครูปี่ภูไทที่ยังอุทิศตนถ่ายทอดความรู้ให้กับเยาวชนนะคะ ผ่านกลุ่มดนตรีพื้นบ้านค่ะ ผ่านสอนในโรงเรียน แล้วก็ศูนย์วัฒนธรรมชุมชนต่างๆนะคะ ซึ่งการเรียนรู้ปี่ภูไทเนี่ยไม่ใช่เพียงเป็นแค่การฝึกเป่าค่ะ แต่คือการเรียนรู้วิถีชีวิต ความเคารพครู แล้วก็รากเหง้าของตนเอง เรามาฟังเสียงสัมภาษณ์ของอาจารย์สุรศักดิ์ดอนชัย หรืออาจารย์หนุ่มน้ำยาม แล้วก็เสียงของน้องต่อ หรือว่านายเอกพันธ์บานวงศากันดีกว่าค่ะ ที่เป็นนักดนตรีภูไทรุ่นใหม่นะคะ วันนี้ทั้งสองท่านนะคะ จะมาแนะนำว่า ปี่ภูไทคืออะไร แล้วมีวิธีการ เล่นยังไง ใช้ยังไง เราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับอยากจะเรียนให้ทราบว่าในเรื่องของปี่ภูไทเครื่องดนตรีเล็กๆชนิดนี้มีตำนานมาเป็นของคู่เมืองสกลนคร นะครับ ลักษณะของเสียงปี่ภูไทอย่างที่ท่านเห็น เสียงจะไม่ครบไม่สามารถที่จะบรรเลงเป็นเพลงได้เต็มที่เหมือนกับดนตรีชิ้นอื่นๆแต่จะมาบรรเลงประกอบในเรื่องของท่วงทำนองสั้นๆในการเกริ่น นะ และก็ที่จะเป็นเอกลักษณ์ก็คือในเรื่องของลาย ลำภูไทยสกลนคร นะฮะไม้ไผ่ชิ้นเล็กๆที่เรียกว่าไม้ไผ่เฮี้ยหรือเอามาจากไม้ที่ทำลูกแคนเรียกว่าไม้กูแคนจะมีลิ้น เหมือนกับลิ้นของแคน นะครับเป็นลักษณะลิ้นทองเหลือง ลิ้นเงินลิ้นทองเหลือง แล้วก็นำมาสกัดแล้วส่วนตัวนี้จะแตกต่างจากขลุ่ยทั่วๆไปจากปี่ทั่วๆไปก็คือไม่สามารถที่จะเอามาเป่าเป็นเพลงจนจบทุกบันไดเสียงได้ ทีนี้ในเรื่องของตำนานที่ ทาง ผู้เฒ่าผู้แก่ได้เล่าต่อกันมาเป็นเชิงวิชาการก็คือ ก่อนที่จะมีการลำภูไทย มีสาวภูไทสกลนครเกล้าผมมวยแล้วใส่เล็บชุดดำ มีแถบแดงออกมาเนี่ย จะมีการโหยหวนด้วยการเกลื่อนนำปี่ภูไทแบบนี้ หลังจากนั้นก็จะมีกลองกิ่ง กลองกิ่งจะเป็นกลองตัวผู้กับตัวเมียนะที่หลายๆคนอยากจะเรียกกันเพี้ยนๆว่าเป็นกลองเสงจริงๆต้องเรียกว่าเอากลองกิ่งมาเสงมาประชันกันเรียกว่าเสงกลองนะครับ ทีนี้พอตรงนี้จะให้ น้องต่อเอกพันธ์ได้สาธิตของ ที่มาของ ลำภูไทย หลังจากที่ ปี่ภูไทเป่าแล้วก็จะมีเสียงกลองกิ่งตามมาลองดูนะครับ จากนี้พอโหยหวนนำมาแล้วนะครับก็จะมีกองกิ่งมาตึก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 ปี่ภูไทก็จะเข้าสู่ลายลำภูไทสกลนครครับ จึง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 ปึ๊ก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 ปึ้ง แล้วพอ กองกิ่งเบิ้ลจึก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 แคนโบดชิงฉาบกลองก็จะ ประโคมขึ้นมาแล้วสาวภูไทก็จะ ร่ายรำออกมานี่คือตำนานของภูไทสกลนครครับ ครับสำหรับปี่ภูไทนี้มีตำนานมายาวนาน โดยเฉพาะคำว่าลำภูไทสกลนคร ปี่ภูไทนี้จริงๆแล้วก็อยากจะบอกว่า ใช้วัสดุ ไม้กู่แคนคือไม้ไผ่เฮีย ลักษณะใจคล้ายปีอ้อและปีจุ่มของทางภาคเหนือครับ ระดับเสียงจะไม่มีครบในสเกลของดนตรีสากลเต็มๆนะส่วนลิ้นมาจากลิ้นแคน นะอันนี้ตามตำนานน่าจะ ทำ มีการผลิตต่อจากตำนานของแคนนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นรูเยื่อ มีขี้สูตรหรือชันโรง แล้วก็ใช้ แผ่นเยื่อบางๆมาปิดเพื่อจะให้เกิดความ เสียงใส ในลักษณะของ ตัวปี่ก็คือการเอาไม้กูแคนหรือไม้ไผ่เฮียมาตัดเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับในลักษณะของ การ เจาะรูปิดนิ้ว ท่านผู้ชมคงจะมองเห็นว่า มีแค่5รู นะครับซึ่งเราทราบดนตรีของไทยและดนตรีอีสานส่วนใหญ่จะมี5กับ7ทีนี้ใน ลายสำเนียงของดนตรีที่เรียกว่าปี่ภูไทตัวนี้ที่บรรเลงออกมาที่เรากำลังฟังและได้ยินอยู่ขณะนี้เนี่ย จะมีลักษณะที่ เป็นการเกริ่น บางบทจะมีความรู้สึกว่าเป็นลายสั้นๆเกริ่นสั้นๆเพื่อบรรยายถึงสภาพของ ความเป็นอยู่ของวิถีประชาของชาวบ้านในท้องถิ่นอีสานเหนือโดยเฉพาะภูไทยซึ่งในตำนานของกรมศิลปากรได้ ศึกษามาและได้สืบสานมาบอกว่า <coughs> ภูไทยมี3เผ่าจะมีเผ่ากาฬสินธุ์ที่เรียกกันว่าภูไทยน้อยภูไทยใหญ่เผ่าสกลนคร และอีกที่หนึ่งก็คือนครพนมคืออำเภอเรณูนครซึ่งจะมีลีลาการบรรเลงที่แตกต่างนะครับ ในที่นี้เราจะพูดถึงตำนานของปี่ภูไทยที่ถือว่าเป็นที่มาของ สกลนคร ก่อนที่จะมีการร่ายรำ ลำภูไทย โดยมีสาวภูไทยสกลนครเกล้าผมมวยแต่งชุดดำแถบแดงไว้เล็บออกมา เกี่ยวพาราสีกับ หนุ่มๆที่จะแต่งกายออกมาในลักษณะของ มวยโบราณ ก็จะมีปี่ภูไทยขึ้นนำก่อนหลังจากนั้นก็จะมีกลองกิ่ง ซึ่งหลายๆตำนานมักจะเรียกกลองเสงจริงๆแล้วในตำนานที่ทางกรมศิลปากรได้ศึกษามาคือการเอากลองกิ่งมาประชันกัน เรียกว่าการเสงกลอง นะก็มีนักวิชาการท่านมาเขียนเพี้ยนๆเป็นกลองเสงจนหลายๆคนเรียกติดปากว่ากลองเสงจริงๆคือกลองกิ่งมี2ตัวคือตัวผู้กับตัวเมียครับ ทีนี้หลังจากที่ปี่ภูไทยขึ้นแล้ว กลองกิ่งก็จะประโคมจังหวะหลังจากนั้นก็จะรวมวงโดยมีพิณแคน กลองยาวกลองตัดสั้นและก็ชิงฉาบกรับโมงครับ
พูดถึงปี่ไอ้ภูไทเนี่ยส่วนใหญ่จะเอาไปใช้แสดงในช่วงไหนแล้วก็ลักษณะการแสดงแบบ
จริงๆแล้วนี่แต่ก่อนที่จะมีการเอาไป ประโคมลงในวงลาง และประกอบการแสดงฟ้อนภูไทยหรือลำภูไทยตรงนี้หนุ่มน้ำยามอยากจะเรียนทุกท่านว่ารำหลายๆท่านถามว่ารำเขียนอย่างไรถูกรอเรือสระอำหรือลอลิงสระอำถูกทั้งสองแบบครับ ถ้ารำรอเรือคือการระบำรำฟ้อนจะเป็นศัพท์ของภาคกลาง ซึ่งในช่วงระยะหลังคนอีสานก็มาเขียนแบบนี้ ส่วนลำตัวที่สองคือลอลิงสระอำคือการขับร้อง ลำภูไทยสกลนครเขียนอย่างไรจะถูกต้องต้องเขียนลอลิง แปลว่าบทขับ คือหมอลำนะครับหมอคือผู้ที่มีความชำนาญหมอพิณคือชำนาญในการดีดพิณหมอปีคือชำนาญในการเป่าปีหมอลำคือชำนาญในการขับร้องต้องเขียนว่าลำภูไทยลอลิง ทีนี้ก่อนที่จะมาถึงตรงนั้นมาจากวิถีประชาที่ชาวบ้านมานั่งประดิษฐ์ โดยการมาเป่ากล่อมขณะที่นั่งเล่นนั่งกินอยู่ ฉันครอบครัวหรือ ในบรรดาของพี่น้องที่สนิทสนมชอบพอกันมานั่งผิงไฟ โต้ลมหนาว ซึ่งเราทราบว่าบรรยากาศที่อยู่ใน ภูเขาเทือกเขาภูพานเนี่ย อากาศจะหนาวเย็นพอสมควรก็จะมีการก่อกองไฟพิงไฟเอาข้าวจีมาจี้ หานั่นหานี่มากินกัน ได้อารมณ์หนาวๆอารมณ์คล้อยตามก็จะมีเสียงปี่ที่โหยหวนแหบแห้งสะท้อนความ ถือว่าแห้งแล้งของชนบทของดินแดนที่ราบสูง นะครับก็จะเป็นเสียงโหยหวนออกเสียงเศร้าเสียงหวานนี่คือตำนานอีกก่อนที่จะมาเป็นชุดการแสดงประกอบลำภูไทยครับ
อาจารย์มีความคิดเห็นยังไงกับการอนุรักษ์หรือการทำให้ปี่ภูไทเพลงในทำนองนี้เป็นเอกลักษณ์ของเมืองสกล
ตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าหลังจากที่ <coughs> วงโปงลางที่เราได้ยินได้ฟังกันจากสื่อนะครับมีการสืบสานโดยกรมศิลปากรในยุคนั้นปัจจุบันนี้ก็มาขึ้นอยู่กับกระทรวงวัฒนธรรมแล้วเนี่ย แต่ก่อนแม้แต่โหวดก็ยังไม่มีครับท่านมีเพียงพิณแคน โปงลางกลองฉิ่งฉาบกรับโมงขอลอกับแก้บ ช่วงหลังๆมาพอเอาโหวดเข้ามาโดยศิลปินแห่งชาติอาจารย์ทรงศักดิ์ประทุมศิลป์จนโหวดได้กลายเป็นเอกลักษณ์ของเมืองร้อยเอ็ดมีหอโหวด โหวดทองนะฮะช่วงนั้นแหละคือช่วงที่ พยายามที่จะขวนขวายว่าใครเป่าปี่ภูไทเป็นบ้าง เอามาประกอบวงซึ่งเราทราบว่าปี่ภูไทไม่สามารถที่จะเป่าได้จบเพลง ก็เอามาบรรเลงลายสั้นๆในพยางค์ในวลีสั้นๆในบทสั้นๆอยู่ในเพลงประกอบให้เห็นว่าเป็นเอกลักษณ์ของว่านี่แหละคือสกลนคร นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะเรียนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบว่าเอกลักษณ์ส่วนนี้ที่มาจากตำนาน ยุคก่อน เครื่องดนตรีหลายๆชิ้นใน ประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับหนึ่งในตำนานบุญบั้งไฟหนึ่งในตำนานของหนองหานหนึ่งในตำนานของโบสถ์ปี่ภูไทเคียงข้างชาวสกลนครมาแต่เวลานั้นครับ ต้องยอมรับว่าพอวงโปงลางสร้างขึ้นมามีการนำปี่ภูไทไปประกอบการแสดงประกอบการขับร้องหรือประกอบรีวิวในการแสดงหน้าเวที หลายๆสถานศึกษา หลายๆโรงเรียนเริ่มมีบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญมีความสามารถในการ บรรเลงปี่ทีนี้ก็อยากจะฝากเรียนว่าสถานศึกษาใด ที่พอจะมีบุคลากรพอจะเขียนหลักสูตรขึ้นมาให้เป็นหลักสูตรในสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยก็จะขอบคุณยิ่งตอนนี้มีหลายๆโรงเรียนครับในวงโปงลางของเราที่สามารถบรรเลงได้อย่างโรงเรียนกุสุมานวิทยาคม โรงเรียนธาตุนารายณ์วิทยาโรงเรียนสว่างแดนดินโรงเรียน สกลนครพัฒนาศึกษา นะครับและอีกหลายวงที่ได้นำปี่ภูไทไปร่วมอนุรักษ์ก็ขอชื่นชมและก็ขอฝากให้ลูกๆและหลานได้สืบสานต่อไปครับ
ก็รู้สึกว่าปี่ภูไทต้อง เป็นสิ่งที่ควร อนุรักษ์เอาไว้ครับ ซึ่งเป็น เหมือนเอกลักษณ์ของ ชาวภูไทย ชนเผ่าภูไทยนะครับ ก็จะเอาไว้ เป่าประกอบเพลงภูไทยต่างๆเอาไว้ ให้คนไป รำอะไรอย่างเงี้ยครับหรือมวยไทยโบราณก็จะต้องมีปี่ภูไทยไปประกอบ เพราะฉะนั้นการอนุรักษ์เอาไว้เนี่ยก็คือ เป็นการ สนับสนุนและ เหมือน สตาฟกิจกรรมนี้ไว้ ให้มี สืบไปครับผม
เหมือนดนตรีชนิดอื่น
ค่อนข้างยากครับเพราะว่าต้องหาเอกลักษณ์ของการเป่าของตัวเองด้วยครับ หาแนวทางในการเป่าที่เป็น อัตลักษณ์ของใครของมัน เพราะฉะนั้นคนฝึกต้อง ใช้ประสบการณ์นิดนึง เพื่อที่จะหาลายเป่าที่มันเป็นทางของตัวเองครับผม
ค่ะจากเสียงสัมภาษณ์ของทั้งสองท่านนะคะก็ สรุปได้ว่าปี่ภูไทเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ ลอกเลียนแบบกันได้ยากนะคะอยู่ที่ว่าแล้วแต่ใครชอบ มีเอกลักษณ์ในการเล่นแบบไหนก็เสียงก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ซึ่งจังหวัดสกลนครค่ะเขาได้มีการผลักดันทุนวัฒนธรรมให้กลายเป็นพลังสร้างสรรค์ซึ่งปี่ภูไทนะคะก็ถูกนำไปใช้ในการแสดงต้อนรับค่ะงานเทศกาลวัฒนธรรมการท่องเที่ยวเชิงอัตลักษณ์และก็การสื่อประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ ซึ่งเสียงปี่ที่เคยอยู่ในชุมชนค่ะวันนี้นะคะก็ได้เดินทางผ่านเวทีการแสดงต่างๆกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็สื่อดิจิทัลที่หลากหลายกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สร้างมูลค่าทั้งทางเศรษฐกิจแล้วก็จิตใจค่ะ อนาคตของปี่ภูไทในจังหวัดสกลนครนะคะก็อยู่ที่การเปิดพื้นที่ให้เยาวชนได้มีส่วนร่วมค่ะผ่านการศึกษากิจกรรมเยาวชนแล้วก็การสร้างสรรค์ดนตรีร่วมสมัยโดยไม่ทิ้งรากเหง้าเดิมนะคะ แล้วก็อยู่ที่การบูรณาการความร่วมมือของภาครัฐสถานศึกษาแล้วก็ชุมชนด้วยค่ะเป็นแรงสำคัญในการผลักดันปี่ภูไทให้คงอยู่แล้วก็เติบโตอย่างยั่งยืนนะคะ ซึ่งปี่ภูไทแห่งสกลนครค่ะไม่ใช่เพียงแค่เสียงดนตรีจากอดีตนะคะแต่ว่าคือเสียงของปัจจุบันและก็คือความหวังของอนาคต คือเมื่อเสียงปี่เนี่ยดังขึ้นจากพื้นดินลุ่มน้ำหนองหานเสียงนั้นไม่ได้สะท้อนเพียงความไพเราะค่ะหากแต่คืออัตลักษณ์ ศรัทธาและก็พลังซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดสกลนครที่พร้อมกังวานสู่สังคมไทยและก็เวทีโลกนะคะ ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับเรื่องราวดีๆที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ในเรื่องของปี่ภูไทสกลนครที่นำมาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังในวันนี้นะคะก็เอาเป็นว่าวันนี้ดิฉันหวังว่า สิ่งที่นำมาฝากท่านผู้ฟังก็จะเป็นประโยชน์ อย่างน้อยก็ให้ท่านผู้ฟังได้ทราบค่ะว่าอย่างน้อย Soft Power ของสกลนครก็ยังมีปี่ภูไทในด้านดนตรีอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ก็เอาละค่ะ ตอนนี้ก็หมดเวลาของรายการสวทเพื่อชุมชนแล้วค่ะ ติดตามกันได้ใหม่ที่เก่าเวลาเดิมนะคะ สวทสกลนคร FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้ค่ะ ดิฉันนางสาวจิราพรชินง้อ ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ